I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่มันเอ่อล้นเต็มใจ ภาพแว็กฮอกนั่งยองๆ หน้าเปื้อนยิ้ม หลังคว้าแชมป์กับแมนยู ภาพจับที่วอลแว็กฮอกกองหน้าสายทำงานเพื่อส่วนรวมนั่งยองๆ หน้าเปื้อนยิ้ม ที่อีกนิดน้ำตาก็อาจจะไหลออกมานะครับ หลังปลาบปลื้มที่ได้แชมป์ลีกคัพ 2022-2023 กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ภาพจับวอลแว็กฮอกกองหน้าสายทำงานเพื่อส่วนรวมชาวเนเธอร์แลนด์ ขนาดกำลังนั่งยองๆดื่มด่ำกับบรรยากาศความสำเร็จชนิดที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มที่อีกนิดน้ำตาก็อาจจะไหลออกมา หลังปลาบปลื้มที่ได้แชมป์คาราบาวคัพกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนบ้านเดียวกันกุมบังเหียนเกมดังกล่